เขาร้องแบบอยู่จนเครื่องระเบิดได้ป่าวะ
น่าจะได้นะ
มีคนมาป่ะเนี่ย ผมมีป่ะ เดี๋ยว
ก่อนเลยเพื่อนมึงไปก่อนเลย
ออกจากกูไปเนี่ย
หมอ โดดไปโดดไปกูมักสมุกอยู่
โดดไปเหี้ยมึงต้องตัดลมแล้ว อยู่ไกลกัน
โอ้โอ้ป้ากับตัดเจ็บ เจ็บปวดตัวตามเหลือเกิน เอาไปเชื่อบ้านหลังเดียวกัน
แบริวเนี่ย แบริวเหลือง
เอาเลยเพื่อนก็เป็นวะ
เฮ้ คูณสี่
ดีใจกับหมาไอ้สัตว์ สมัครไปเสร็จแล้วอยู่
100 นัดไอ้เหี้ย มีค่า
การซัพพอร์ตนะการซัพพอร์ตเพื่อนซับมา
กดติดตามก็ดีใจแล้วครับ แค่กดติดตามผมก็ดีใจแล้วครับ
ซับไปเลย จักบาทจักบาทซัพพอร์ตจักบาท
บ่มีบ่ทันได้เปิด มึงก็เด
การซัพพอร์ตหมู่พวกนะมันต้องมาดิ
มันต้องพร้อมเพย์จ้ะว่ามันเป็น PayPal ว่ะ นิ้วมันเอามึงเถอะเหลืองมึงเอามึงเถอะ
บ่แม่นบ่เฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอก พวกกระจอก
กระสุนกูโคตรหลาย
เฮ้ยไปเอามันดู
ไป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 กูอิ่มแล้วกูอิ่มแล้วแต่บ่มียาว่ะ
บ่มีสโคปอะตอนนี้
ศูนย์เล็ง โอ้กระสุนขึ้นหลายแล้วด้วยกระสุนกู
เขียวหลายเห็นแล้วกระสุนเขียวเลย นี่ไม่สโคปไปได้เบิดวะ
ขาเหลืองมึงเห็นปะ
นี่เดี๋ยวกูเห็นเป็นจันบ่เห็นก็เบิ่งไม่ได้ บ่แม่นบ่นะ ไปตับไป
ว่ะ
ความ
ไปเลยสิ
โมโดเดียวเออมาเลย บ่พร้อมแต่ก็บ่แพ้
ไม่พร้อมแต่ก็ไม่แพ้ไป
โอ้
กูมาแล้วเด้อเว้ย
มาละ
ไม่พร้อมไม่แพ้ ใกล้กูคักว่ะ
มันเอาอีกที่พอกันเลยติวะ เอาคือไก่แต่ตับ ใกล้ๆตับเมื่อนี่ล่ะกูว่า
เหลืองเหลืองน้ำกูน้ำกู บอทสิวะ
กูจะว่า
นิ้วบอทวะ
ดับคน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 
อยู่ไส
นี่ตายแล้ว คน
บอท
โอ้มาดูหน่อยนี่
มีแต่บอทเหี้ย
โอ้บอส
เออ
เฮ้ยเลย
ยิงแอลแตกอยู่มัน
เดินข้ามแต่
ได้แชมป์แล้วกูว่าถ้าสิบอทหลายปานนี้
อืม
ไม่ได้อีกตัวหนึ่งเตะ
เดี๋ยว
คูณสี่นิ้วเหลือง
เพื่อน
ฟาร์มบ่ดีซ้ำไปเฮาเข้าวง
เดี๋ยวคุณชี
วงไก่อยู่พุ่นเด้อยู่หม้อง
ได้ได้ได้
ไม่พร้อมแต่ก็ไม่แพ้ว่าติแม่งโคตรไก่ว่ะเหลือง เฮาหารถเลย กลับ
จักรยานน้ำมันอยู่มันยังเดี๋ยววะ
แล่นกลับแล่นหารถ เออ เหี้ยแม่ง มีกระสุนเขียวอีกบ่
มีอันนี้แบ่งแบ่งเพื่อน
บ่แบ่งบ่แบ่งบ่แบ่งของกูหลายอยู่ ถ้ากูถามไปซื่อ ไปเฮาไป หารถ
หารถดีกว่า
มีแต่อีแตกว่ะนิ้วเหลือง
ตาเปลี่ยนสตาร์ท
บ่มีกุญแจว่ะ เหลือง
มาลาก โอเค
บ่มีกุญแจ มึงก็บ่ดรอปล้อนี่ให้กูแน่เนาะรถแหม
ลง
อยู่บ้านนี่กูว่ามีว่ะหมู่บ้านน่ะ
ตกใจ
บักแดนไปไสบักแดนบ่มาเล่นอีกเด้อ
เฮ็ดงานอยู่ มันอาจจะมาสอนงานไปอยู่เด้ถ้าเรามาอยู่
จัก มึงได้เงินเดือนของเขาแท้บ่เนี่ยไอ้เหี้ย
แต่มันมกราก็รู้บักหัวหน้ากูไปประชุมแล้ว แต่เกมกูเด้งออก
ฮะ อิหยังเกาะมึงว่าอิหยังเกาะ
เกมกูเด้งออก
เอา เด้งเลยติ
เออ เอาคือจั่งซี้กับกู
มึงเอา SLR บ่
กูได้แล้วเพื่อนแต่ว่าเกมกูเด้งออก คือจั่งซี้กูมันเป็นนำหยังวะ คือ สแนป
มีรถเยอะเว้ยจะเป็นรถห้างขี่ไปเดี๋ยวคันเนี่ย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเหลือง
กูอยู่ซื่อไปนี่กูอยู่ซื่อไปนี่แล้วกูแล่นอยู่แล้วกูเฮ็ดหยังอยู่นี่
แล่นแล่นแล่นตามกำแพง ดีอยู่
โอ้
ใครตอนมึงบ่ลงน้ำ
ดีบ่ตกน้ำ
แม่น
กูสิกลับไปเชื่อมต่อได้บ่เนี่ย
ได้เป็นหยังสิบ่ได้เนาะอยู่เด้อ
มาดี
เดี๋ยวเอารถไปครับ
ได้แล้ว โรงแรมของประเทศนี้
เข้ามาไป
กำลังเปิดเกม ก็เดี๋ยวฉันเขายิงฉันนั้นแล้ว
โอ้ยเกมมันคือหลุดเนาะ ถึงวงดาดแล้ว เนาะ
มาแล้วเพื่อน
มาขึ้นรถ ขึ้นรถ เฮ้ย
อืม
กินยาไปเอาทาง
เอาข้าง ปิง300เอาปิง300พูดกันก็ได้ เอาเสียงปืนอยู่ตั้งนาน
เขาขับรถเขาขับรถ
ฆ่าหรือเปล่า
เนี่ย เดี๋ยว ยิงมาถึงละไปแล้วกูเดี๋ยวก็ ฟุกแบกเอ้ย
ครับ มันตายหนึ่งเหรอเพื่อน
อยู่นำมึงบ่
มันตายหนึ่งกับเพื่อน ไม่รอกูเลยไอ้สัสมันแลนน้ำขุ่นมาจะดิ ความยานะเพื่อน เอ๊ะ
เห็นแล้ว
มันดีเอาแน่ ทำดิทำดี โอ้โหระเบิดระเบิดไประเบิดไปเพื่อนระเบิดไป เพื่อความแม่น มาถึง สูงกว่านั้น เอ้ยเฮ้ยมันคือของเนี่ยที่
เอา เชี่ยงวะ
มันดึกระเบิดใส่มึงเลยว่างั้น มันคือน็อกเหรอ ทำดู ปีกับปีแล้วก็พ่อก็ว่าดีกูมืดหลายวะ
ตายละ มีคูณ6ว่ะเตียนโชกูM24ไว้เรื่อง
เป็นกูอีกแล้วที่ถูกเลือกโคตร
ไปเอายาเดี๋ยวนะแบกเอง เขียนมันตาย
ศพกูมียาเนี่ย
มันน่าจะออกมาแล้วมั้ง แม่งหมอนี่ฟูว่ะ ยาหน้าแม่งโคตรหลาย พอแล้วล่ะกูว่ากูพอแล้วล่ะ เอาอีก20ไป ยาน้ำ9อัน
เอเสียงคมชัดเสียงคมชัด
เฮ้ยพอได้ยืนมาภาพมันกระตุกบ่
บ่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 
ลื่นปืดอะถ้าใน YouTube นี่แม่งคนละเรื่องนะเว้ยเป็นเหี้ยหยังก็บ่รู้ ว่ามันบอทบ่บอทมันใส่ระเบิดเป็นอยู่ติวะ
บ่แม่นบอทว่าบอท บอทก็เหี้ยอะไรยิงกูอย่างนั้น
เดี๋ยวกูกินยา
ยังจะฟาร์มอีกกู
บ่กูกินยา
บวก ก็เล่นโฮโลอ่ะกูก็มักเล่นมันเลยวะ
ก่อนกูก็เรียนเด้อ แต่กูรู้สึกว่าเรียนดอทเห็นกว้างกว่าวะ บ่ได้ว่ากว้างกว่าเดะ
สโมกว่านะ สโมกเก็บหน่อยโว้
รู้สึก สะอาดตากว่า
สโมกกูเก็บทีละหาลูกคน เอาไว้เซฟเพื่อนเหลืองถ้าเพื่อนเหลือง
เก็บลูกเดียวพอขำๆ
ถ้าเพื่อนเหลืองล่มนี่นะ
โหมึงเอากระสุนมึงทิ้งดีกว่าไอ้สัสถ้าจะเซฟกูอะยิงแต่กูเย็ดแม่
ล้อมเลยล้อม
เฮ้ยเห็นละ
เฮ้ย MK ว่าตับ
เอ้ยไม่ได้ผลนะเว้ย ไม่ได้ผลนะเว้ยเหลืองอีดิกูยิงน้ำมึง จำได้บ่ บักตัดหลายที่เขาเล่น
โอ้
เฮ้ยดี
บ๊อบลี่สแวกเกอร์วะ พระเจ้าบ๊อบลี่
กูซ้อมกับมันนี่แม่งไปยิงกับบุกไว้นั่นกูเสียซะให้กูซ้ำบ่ได้กูเสียใจ
เห็น
จอใหญ่ไหม กูบ่เข้าใจนะ
โอเครอลง เอาวะ
อีหลีนะเว้ยจอใหญ่แม่งแตกดีตับ
เฮ้ยเอา airdrop ป่ะ เอา airdrop ป่ะ กูอยู่นี่แหละกูว่า
กูได้ยินเสียงตีน
เสียงตีนยังเสียงรถ ยิงกูได้กูเงิดอ่ะ
โดนแค่จอด
โอ้อยู่ปะนี่มึงอะแต่กูเลี้ยวออกไปยังไม่เห็นยังอยู่มึงว่าเลี้ยวเข้ามาที่เห็นเดียว
กระเป๋า สีส่งสีเสียงเนี่ย
เหี้ยแม่งกลางวงอยู่พุ่นวะ ก่อนนั้นที่หกซ้ำก่อนนี่บ่วะ
กูว่าเบิ่งทางหลังมึงดีกว่านะวงมันสิดีมาเข้าหามึงอะ งูเพื่อนมีแต่งูแหละนำมื้อนี้
เด้เด้เด้
เดี๋ยว
แม
เอ้ย่
ง
ยิง
เฮ้ย อุ๊ย
หัวแตก
เออแม่งนี่มันเป็นหยังวะ
เดี๋ยวเขาก็มา
เย้ หลวงปู่ทอดวะมีหลวงปู่ทอด
นอกแล้วเพื่อนนะบักกินไม่ยิงกัน
มีหลวง มันมีหลวงปู่ทอดวะบักนั่นยิงกูอยู่ไส
บวกสามบวกสาม บวกสามบวกสามมันบวกสามบวกตับยิงบ่แตกหรอก
เออ
หลัง
อื้อหือ ความยารถเพื่อน
บ่ มันสิฮู้
มีคน
บอกโง่ เต็มเต็ม เต็มเต็ม
บอกเลยว่าได้แล้วว่านี่ตายอ่ะ
แค่น็อกแล้ว แค่น็อกแล้ว
กูว่าแล้ว
เรียบร้อย คือเป็นชาติกันวะคือเป็นชาติกันวะ
บ่
อาจจะได้ ไม่ยิงลงไปดิเบิด
อย่างยิงดิน อื้ออื้อ
ไอ้คนอันตราย
จงอางจงอางมีพิษร้ายแรง <laughs> กูบอกเลยว่าจงอางมีพิษร้ายแรง
เขาว่าเปิดเขาว่า48ปีพวกอยู่เปล่า
โจ้หัวใจแม่ง
เฮ้ยมันอยู่นี่เบิดเลยหรือเปล่ามันอยู่นี่เบิดเลยมันอยู่นี่เบิดครับเบิดแล้วเบิดแล้วอยู่นี่เบิดเลย ปาดโหดก เอาแต่มึงเห็นนะ บังคับอยู่ดี
อยู่ดี
สมบูรณ์เป็นทหารมาอยู่ สมบูรณ์เป็นทหารอยู่มาอยู่
จงอางมีพิษร้าย เฮ้ยหลังหลังมึงเหรอเพื่อน
บออยู่นี่ล่ะเห็นอยู่
ขี่รถตามมึงซะ
สี่ตัวเนี่ย <laughs> จงอางมีพิษร้ายแรง
ผมมาเตือนเราที่หลัง
นี่มันชาวนากับงูเห่านี่หว่า
พอเพื่อน
ได้
มันจะคุมใช่ปะ ขวาตัวหนึ่งตับ
โอ้ ได้มองอยู่แล้ว
เอ้ย ตับตับตับเอาคิว
บ่บ่บ่ กูอยู่ในวงบ่วะ
นั่นแหละ รถเพื่อนรถรถ
นั่นไง
ตรงกลางไปที่ตายเลย โอ้โหแตกแล้ว
ขวาขวาขวา
มีขวาสุดเลย
ซ้ายซ้าย ซ้าย
ไปยิงกันยิงกันไอ้ดึกดึกหยุดรถ
เฮ้ย
เหี่ยว
จงอางมีพิษร้ายแรงอ้า เอ๋
แชมป์เสือ
ไอ้เหี้ยเอ้ย